สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินตำซั่วข้าวปุ้นใส่คางปลาหมึกเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องจะเบิ่งสีสันจั่งซี้อาจจะเบิ่งบ่เผ็ด แต่ว่านอกจอเผ็ดเนาะค่ะ พี่น้อง กล้องยาวมันขาวซื่อๆ ค่ะ ผักก็จะมียอดกระถินค่ะ แล้วก็ผักบุ้งค่ะพี่น้อง แค่นั้นนะคะ แล้วก็สะตอนะคะ ไก่ทอดชิ้นหนึ่งค่ะพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ ในการหิวค่ะพี่น้อง บ่มีเวลาเลย ยากงานค่ะพี่น้อง สิกินข้าวกินน้ำ จะเฮ็ดคลิป ก็ต้องรอยามมื้อแลงสิล่ะค่ะ นี่ค่ะ คางปลาหมึก เสียงเครื่องบินด้วยค่ะ เดี๋ยวก็เลยบ่ใส่ไมค์ ไก่ทอด ไก่ทอดมาแก้เผ็ดค่ะ สะตอค่ะ น้ำปลาร้าบ่ได้ซื้อแบบขวดเด้อค่ะพี่น้อง มันก็เลยสีสันออกเหมือนบ่ดำปานใดค่ะ บักพริกก็บ่ใส่หลายปานใด กินเผ็ดหลายก็แสบท้องค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้ช่างมาเฮ็ดเฮือนค่ะ บัดนี้มาเฮ็ดครัว เฮ็ดครัวที่เราเฮ็ดกินทุกมื้อนะคะพี่น้อง กลางเว็นก็เลยกินอีหยังง่ายๆ บ่ค่อยได้เฮ็ดอาหารปานใดนะคะพี่น้อง อาจจะเน้นคลิปกินแหน่เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้อง สะตอใส่มาบักหลายเลย ผักบ่หลายปานใดเลยค่ะช่วง เพราะว่าต้นกระถินกะเจ้านายให้เขาเจ้ามาตัดถิ่มเบิดพี่น้อง มาสิกินกะปั่นจักรยานหา อยู่ข้างบ้านหั้นตัดถิ่ม ขอโทษหลายๆ พี่น้องเอ้ย กินมุ่มม่าม กินสลวดสลัด สะตอกับคางปลาหมึกค่ะ กินแต่ตำบักหุ่งฝีมือเจ้าของหลายพี่น้อง ไปกินซื้อตามร้าน มันก็บ่แซ่บคือเจ้าของเฮ็ดนะคะ บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดบ่แซ่บเด้อพี่น้อง แต่ว่ารสชาติปากเฮาเนี่ย เฮากินแบบฝีมือเฮาอะค่ะ ทำเลจากบ้านเจ้านายหลังนี้นะคะพี่น้อง ดีมากๆ เลยค่ะ ข้างหลังติดคลอง พุ้นก็ติดคลองสำโรง ข้างหน้าติดถนน ข้างเทิงติดสนามบิน บ่แม่นว่าสนามบินอยู่ข้างเทิงเลยพี่น้อง มันบินผ่านค่ะ มันเป็นเส้นการบินค่ะ เพราะฉะนั้นบ้านเย้าที่อยู่บ่มีความสงบ สะตอ ยอดแค บางมื้อหน้าตาก็บ่ได้แต่งเลยพี่น้อง หัวล้านบักเถิกมาเลย เพราะว่าเขายากงานค่ะ เย้ากินแล้วเย้าก็ขึ้นไปเฮ็ดงานต่อเลยพี่น้อง งานบ้าน เฝ้าคนเฒ่า เฮ็ดกับข้าว บ่มีเวลาส่วนตัวปานใดค่ะ คนที่คิดว่า มีแฟน มีผู้บ่าว อยู่นี่บ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าไปไสมาไสยาก ต้มข้าวปุ้นห่อหนึ่ง เบิดค่ะ บักสะตอ บักสะตอกินเนี่ย ค่ะ บ่อยากให้มันกลิ่นแฮง ไปกินมะเขือเปราะนำค่ะ มะเขือแกงเฮานะคะ เทิงเหือเทิงกินเทิงเว้าพี่น้องเอ้ย สบายสบายเลยค่ะ ยุงก็หลาย เหลือแต่บักเขือเขือ ไปละค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะ กินผิดพลาดประการใดเด้อค่ะพี่น้อง กินบ่เรียบร้อย กินสะดวกสลาด กินมูมามเสียงดังเจาะๆแจ๊ะๆ ก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อการกินออกกล้องกับกินธรรมชาติมันก็แบบว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ บ่แม่นว่ากินออกกล้องสิกินให้มันมูมามเลยค่ะพี่น้อง บางเทื่อเฮาแบบมัวเกร็ง มัวเล็ง มัวเฮ็ดย้านเฮ็ดอิหยังผิดพลาดนะคะพี่น้อง มันก็กลายเป็นแฮ่งผิดพลาดไปเนาะค่ะพี่น้อง พยายามที่จะเฮ็ดแบบว่ากินให้มันเรียบร้อยนะคะ แต่บวกกับหน้าที่การงานที่ต้องฟ้าวไปนำ ก็เลยต้องฟ้าวฟังนำค่ะพี่น้อง ทั้งเสียงเรือ เสียงเครื่องบิน เสียงรถ เสียงปั๊มน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่อุตส่าห์มาเบิ่งมาแยงเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องสิได้ยินสารพัดเสียงเลยในคลิปของเยาคลิปกินนะคะพี่น้อง ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ